คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณสายพินคุ้มภัยรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณสายพินคุ้มภัยมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นฐาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นฐานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นฐานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสายพินคุ้มภัย จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอุบาสิกาพรทิพย์เทิดราวีทิพย์รับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของอุบาสิกาพรทิพย์เทิดราวีทิพย์กันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
กิเลสยังอยู่เท่าเดิมอย่าไปเข้าใจผิดรุ่นนี้คงจะหมดกิเลสแล้วนะพูดจะจ่อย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 นี่ยังครับ ยังนะให้เข้าใจนะ ยังนะ กิเลสมันจะลดกิเลสมันจะหมดอยู่ที่ ยังรู้ ยังรู้มากเท่าไหร่กิเลสก็ลดมากเท่านั้น ยังรู้ว่ามันเป็นขันธ์ห้านั่งอยู่นี่ครับ ยังรู้ว่าขันธ์ห้านั่งอยู่ครั้งหนึ่ง อวิชชาก็เกิดไม่ได้ครั้งหนึ่ง ยังรู้ว่านี่เป็นขันธ์ห้านั่งอยู่ได้สองครั้งกิเลสก็เกิดไม่ได้สองครั้งเพราะธรรมะที่เป็นปฏิปักษ์ต่อปัญญาคืออวิชชา ให้เข้าใจไหมครับอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นอญาณ ลักขณะ ไม่รู้ความเป็นจริง เป็นลักษณะนะครับ ไม่รู้ความเป็นจริงของขันธ์ห้าไม่รู้ความเป็นจริงว่ามันเป็นรูปไม่รู้ความเป็นจริงว่ามันเป็นนาม นะนี่ฮะ ฉะนั้น อวิชชาว่าโดยลักษณะแล้วก็ เป็นปฏิปักษ์ต่อปัญญา นะเป็นปฏิปักษ์ต่อปัญญา ประการที่สองฮะยังไม่จบนะฮะ ลักขณาที่จตุกะมีทั้งหมด4ประการนะ ตามลักษณะของปัญญาขออภัยลักษณะของอวิชชาคือเป็นปฏิปักษ์ต่อปัญญาคือไม่รู้ความเป็นจริง ปัญญารู้ความเป็นจริงนะ ประการที่สองสัมโมหนรสะ ทำให้สัมปยุตตธรรมะและผู้ที่ โมหะกำลังเกิดอยู่นั้น มีความหลงมีความมืดมนเป็นกิจ คือเข้าใจคำว่ากิจไหมครับ กิจก็คืองานนะฮะ งานของโมหะเขาทำอะไรนี่พูดด้วยเข้าใจนะฮะ งานของโมหะก็คือเขาทำให้ สัมปยุตธรรมหมายความว่าสิ่งที่เกิดพร้อมกับเขาอะ ธรรมะที่เกิดพร้อมกับเขาเนี่ย คืออย่างนี้ครับการเกิดขึ้นของโมหะเนี่ย เขาไม่ได้เกิดโดยลำพังนะ ถ้าว่าโดยพระอภิธรรมนะผมบอกว่าเราต้องพูดพระอภิธรรมจะเห็นชัดเจนเลยว่า โมหะเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ยกตัวอย่าง <coughs> นะ ท่านไปแหมใบนี้มันจะออกหรือไม่ออกวะ เอา ไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวย อันนี้ผมไปเปิดบัญชี ยายผมเขาบอกว่าเลขบัญชีมันอะไร แน่ เห็นไหมเขาขอดูเลขตัวท้ายเขาเคยหากินแบบนี้ใครเปิดบัญชีไปขอดูเลขตัวท้ายเขาถูกมาบ่อย อ้าว ตอนนี้ อ้าวเราไปหา ท่านทราบไหมครับว่าท่านไปซื้อลอตเตอรี่ ซื้อสลากอะไรก็แล้วแต่ฮะในขณะนั้นมีอะไรครับ มีอวิชชานะฮะ มีอวิชชานะไม่รู้ความเป็นจริงตรงนั้นนะ ทำไมไม่รู้ความเป็นจริงงั้นเพราะว่า เพราะว่าการจะถูกหรือไม่ถูกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเหตุผลนะฮะ มันไม่ได้ถูกเพราะซื้อฉลากมันไม่ได้รวยเพราะซื้อฉลากใบนี้ เพราะมันเกี่ยวข้องกับกรรมและผลของกรรม คนก็จะถูกบางทีก็ไม่ต้องซื้อแล้วครับเขาใส่ซองเป็นของขวัญมาให้มาแล้วก็ถูก คนก็จะถูกเขาไม่ต้องไปหาซื้อแล้วครับมันยัดเยียดแล้วยัดอีกเขาทางเราเอาซื้อไป นะผมเคยเล่าให้ฟังวิเชียรนะเพื่อนกันนั่งทำงานตัดผมให้ผมอะ ตัดผมประจำอยู่ทำงานด้วยกัน ไปขายให้สมาน ไปอิสลามพ้นไอ้ทวน มันมีเงินเยอะแต่แม่ค้าสาวๆบอกให้ไปขายไปทวนมาทวนโอ้ยกูไม่เอาหรอก นอนไอ้เชียน บอกมือมาลงกูทุกทีนะ <laughs> แล้วมันก็ซื้อทุกที <laughs> ซื้อแล้วเอาเข้าบ้านไม่ได้เมียด่า เมียด่าซื้อแล้วก็เหน็บหลังคาไว้ ที่ห้องตัวเองนะเขามีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าซื้อแล้วก็เหน็บไว้ ซื้อวันศุกร์วันจันทร์ก็มาทำงานซื้อหนังสือพิมพ์มาด้วยมาดู ถูกรางวัลที่หนึ่งครับ คิดดูนะฮะ คนแรกไม่ยอมซื้อ โยนมาให้ประทวนประทวนก็ไม่ยอมซื้อไอ้เชียนน่ะนะซื้อ แล้วถ้าคนแรกมันรู้อ่ะ มันจะถึงประทวนไหมฮะไม่ถึงประทวนมารู้มันจะถึงวิเชียรไหมฮะไม่ถึงฮะ แต่นี้เรื่องนี้เป็นเรื่องของเหตุผล นะถึงที่คนเราเนี่ยมีวิบากกรรมคือผลของกรรมที่จะต้องได้เนี่ยไม่ต้องไปหาหรอกครับ มันเดินทางมาหาเองและแทนที่จะบิวคนนั้นคนนั้นก็ไม่เอาบิวคนนั้นก็ไม่เอาต้อง เช้าขึ้นมาตรวจนะเป็นลม ตะโกนมาเสียงดังเขาบอกกูหมดทุกข์แล้วโว้ยเลยเนี่ยนะครับ เงียบประทวนก็บอกเฮ้ย มันพูดอะไรวะเงียบไปทำไม <laughs> ลมใส่ ได้กัลยาณมิตรที่ดีนะฮะ ก็ช่วยทำธุระให้70 ล้านตอนนั้นนะฮะ ก็เอาเป็นว่า ซื้อ ท่านทราบไหมครับว่า ซื้อด้วยความไม่รู้ ไม่รู้เรื่องกรรม ไม่รู้ผลของกรรม นะแล้วในขณะซื้อก็มีเรามีตัวเรามีของเราไปซื้อมีโมหะไหมครับ มีโมหะตกลงฮะนี่การมีโมหะตอนนั้นมันไม่ได้มีโมหะอย่างนี้ฮะโลภะก็มีเพราะอยากได้ นะมีสองนะโลภะกับโมหะถ้ามาเรียนอภิธรรมปุ๊บแล้วเนี่ย โลภะจิตดวงที่หนึ่งมีเจสิกประกอบ19ดวง เจสิกประกอบ19ดวงโลภะดวงเดียวนะฮะ ดวงที่สองมีเจสิกประกอบ22ดวง ตอนนั้นในคำว่าสัมปยุตตธรรมหมายถึงในขณะนั้นน่ะที่เกิดประชุมอยู่ในนั้น ที่เกิดประชุมพร้อมกันกับโมหะในขณะนั้นนะครับ โมหะเขาทำให้ทั้งหมดที่ประชุมพร้อมกันเนี่ยโง่เหมือนเขาหมดเลย ฉะนั้นในคำนี้จึงบอกว่า สัมโมหะนรสาเนี่ยโมหะเนี่ยเขาทำให้สัมปยุตธรรมที่เกิดพร้อมกับเขาเนี่ยโง่ไม่รู้ความเป็นจริงหมดเลยครับ จึงใช้คำว่าเป็นกิจ กิจนี่หมายถึงว่างานหน้าที่ของโมหะเนี่ยหนึ่งนอกจากตัวเองไม่รู้ความเป็นจริงแล้วสองทำให้ผู้ที่เกิดร่วมไม่รู้ความเป็นจริงอีกด้วยนี่สองแล้วนะฮะเข้าใจเลยไหมครับคือสำนวนบาลีสำนวนคำแปลออกมาเนี่ยถ้าเราไม่ถอดความมาเป็นภาษาอย่างเราเนี่ยมันก็ เอาละสัมโมหะนะละสะนี่มันก็บาลีแล้วพอแปลเป็นไทยแล้วทำให้สัมปยุตตธรรมะและผู้ที่ โมหะกำลังเกิดอยู่นั้น นะมีความหลงมืดมนเป็นกิจ อ่านแล้วอ่านอีกมันก็อยู่แค่นี้ แต่ถ้าเรียนอภิธรรมปุ๊บอ้อ สัมปยุตตธรรมก็คือธรรมะที่เกิดร่วมกันในขณะนั้น แล้วโลภะดวงที่หนึ่งมีเจสิกประกอบเท่าไหร่19ถ้าดวงที่สองประกอบเท่าไหร่22นั่นแหละครับที่เกิดร่วมกับโมหะ19ก็คือ18ใช่ไหมฮะไม่นับตัวโมหะนับผู้ที่เกิดร่วม18ก็ ถูกอำนาจของโมหะปกคลุมทำให้ไม่รู้ความเป็นจริงไปด้วยครับฉะนั้นใช้คำว่าทำให้สัมปยุตธรรม นะฮะไม่รู้ความเป็นจริงเป็นกิจเป็นหน้าที่ของโมหะครับ ธรรมะมันก็มีอยู่ส่วนก็คือ สังคตธรรม ธรรมที่มีปัจจัยปรุงแต่ง อสังคตธรรมธรรมะที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง อสังคตธรรมธรรมะที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งก็คือนิพพาน อย่างเรานี่ต้องมีปัจจัยปรุงแต่งนะมีจิตจิตเกิดขึ้นอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมีเจตสิกประกอบด้วยมีจิตมีสิกจะเกิดลำพังโดยที่ไม่มีรูปเป็นฐานรองรับทำให้เกิดก็เกิดไม่ได้ ดังนั้นมีจิตได้ต้องมีเจตสิกมีจิตมีเจตสิกแล้วยังต้องมีรูปเป็นฐานตั้งอาศัยเกิดของจิตอีกด้วยนี่คือสังคตธรรม ธรรมที่มีปัจจัยปรุงแต่ง นะ อ้าวตกลง ข้อสองเกี่ยวข้องกับโมหะก็คือทำให้สัมปยุตตธรรมที่เกิดร่วมกันนั้นไม่รู้ความเป็นจริงไปด้วยประการที่สามครับ ฉันทานะ ปัจจุปัฏฐานา ฉันทานะปัจจุปัฏฐานา ปกปิดสภาวะที่มีอยู่ในอารมณ์นั้นๆเป็นผล นี่ปกปิดอารมณ์อีกนะฮะ ปกปิดอารมณ์อีกนอกจากปกปิดสภาวะที่เกิดร่วมกันแล้วไปปกปิดอารมณ์นั้นอีกด้วย นะฮะ ไปปกปิดอารมณ์นั้นด้วย ร้ายกาจนะครับโมหะเนี่ย ปกปิดเนี่ยผู้ที่เกิดร่วมแล้วเนี่ยยังไปปกปิดอารมณ์อีก ฉะนั้นถ้าเราไม่เรียนถึงลัคนาทิจุตุกะเราจะไม่ค่อยเห็นทุกโทษภัยมันเท่าไหร่หรอกครับ เพราะไปเรียนลัคนาจุตุกะไม่น่าเล่ามันจึงได้มัดหมู่สัตว์ทั้งหลายนะ ไม่ให้หลุดพ้นไปจากสังสารวัฏไปได้เลยนะฮะ ถ้าเราไม่เรียนลัคนาทิจตุกะเนี่ยเราจะไม่ทราบเลยพอเรียนลัคนาทิจตุกะแล้วเราจะเห็นได้ทันทีว่ามีพลังมากมีอำนาจมากนะโมหะเนี่ย นะ ตกลงฮะ ฉาทนะ ปัจจุปัฏฐานาปกปิดสภาวะที่มีอยู่ในอารมณ์นั้นเป็นผลสภาวะคืออะไรครับ สภาวะคืออะไร ถ้าเป็นเก่าๆผมก็จะบอกปกปิดธรรมชาติที่มีอยู่นั้นเป็นอารมณ์ ตอนนี้ผมแก้ไขหมดเลยนะครับ แก้ไขหนังสือเก่าๆยังแก้ไขไม่ได้คำพูดเก่าๆเลยต้องฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไว้ว่าถ้าเกิดไปฟังคำบรรยายเก่าๆนะฮะช่วยแก้ไขคำว่าธรรมชาติออกซะเปลี่ยนธรรมชาติเป็นสภาวะธรรมะซะ เรียกว่าสภาวะธรรม สภาวะธรรมนั้น มีถ้าพูดเป็นภาษาเราชาวบ้านเรียกมีตัวมีตน มีตัวมีตน แต่มาหมายถึงว่า มันมีสิ่งมันมีอยู่นะฮะ ความมีอยู่นั้นไม่ใช่ธรรมชาติมีอยู่โดย ลักษณะของเขาโดยเฉพาะอยู่ นะเพราะฉะนั้นปกปิดสภาวะที่อยู่ในอารมณ์นั้น อารมณ์นั้นมีอะไรล่ะ เห็นสุภาพสตรี สุภาพสตรีก็เป็นอารมณ์ สภาวะของสุภาพสตรีนั้นคืออะไรครับ รูป28รูป27ใช่ไหม จิตเจตสิกนั่นคือสภาวะที่ประชุมกันอยู่เรียกว่าผู้หญิงสภาวะที่ประชุมเรียกว่าผู้ชาย นั่นส่วนประกอบนั่นแหละที่เป็นหญิงส่วนประกอบที่เป็นชาย นะอันนี้ก็มีสภาวะ สภาวะของสิ่งนี้ก็คืออวินิโพครูปอวินิโพครูป นะอวินิโพครูปจะประกอบไปด้วย ปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวาโยธาตุสีกลิ่นรสโอชะ8ประการครับเนี่ยอยู่ในเนี้ย นะที่ประชุมกันอยู่เนี้ย แล้วบัญญัติเรียกว่าถ้วยเรียกว่าแก้วแล้วแต่นะแล้วจะบัญญัติเรียกแต่สภาวะของเขาคือปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวาโยธาตุ เห็นสีไหมครับ ดมก็มีกลิ่นนะฮะ ชิมก็มีรสนะฮะ แล้วก็มีโอชะด้วย นั่นแหละสภาวะ โมหะปกปิดไม่เห็นรู้สภาวะทั้งหมดเลย อันนี้แก้วนี่ แต่ไม่ได้รู้สภาวะที่ประชุมกันเลย นั้นเพราะไม่รู้สภาวะที่ประชุมกันเนี่ยนี่แหละครับฉันทาปณะปัจจุปทานา ปกปิดคลุมไม่รู้สภาวะของอารมณ์อ่ะ นี่ก็เป็นอารมณ์ใช่ไหมครับ สภาวะของอารมณ์นี้ประกอบไปด้วยปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุสีกลิ่นรสโอชะไม่รู้สภาวะความเป็นจริงนี้ด้วยอำนาจและโมหะ นะ โมหะนี่ฮะชาธนะปัจจุปทานะ เพราะมีโมหะสิเราจึงเห็นเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราเป็น ไม่รู้เลย อาคารหลังนี้ก็ประกอบไปด้วยสภาวะ8ประการเท่านั้นเนี่ย ปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุสีกลิ่นรสโอชะ8ประการหมดครับ และเกิดจากอะไรเป็นสมุฏฐานก็ไม่รู้อีก นี่ ฉะนั้นสภาวะของอารมณ์เนี่ยละเอียดนะครับ ละเอียดตัวอารมณ์ประกอบด้วยอะไร นั่นแหละครับสภาวะ แล้วตัวอารมณ์นั้นมีสมุฏฐานเป็นยังไง นี่สภาวะ นี่มีอุตุเป็นสมุฏฐานมีจิตเป็นสมุฏฐานถ้าไม่มีจิตสร้างบ้านหลังนี้ได้ไหมฮะ ถ้าไม่มีจิตสร้างบ้านหลังนี้ได้ไหมฮะไม่ได้ นั่นต้องมีจิตเป็นสมุฏฐาน จึงสร้างได้วาดภาพจินตนาการต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อันนั้นคือเกิดจากจิต นะฮะส่วนวัตถุต่างๆนั้นเกิดจากอุตุ นี่ครับ คนที่ได้อยู่ได้อาศัยนี่มีกรรมเป็นสมุฏฐานด้วยเพราะมีบุญจึงได้อยู่ตึกอารับเอามันมีสมุฏฐานนะ ให้เข้าใจตรงนี้แหละเราเรียกกันว่าสภาวะของอารมณ์ นั่นสิ่งที่เรามองไปเนี่ยเราไม่รู้ความเป็นจริงของสภาวะที่ประชุมกันอะไรบ้าง โดยเหตุโดยปัจจัยโดยสมุฏฐานเราไม่ทราบนะ ต่อไปครับประการที่สี่สุดท้ายของลัคนาทิจตุกะ อาสวะปัฏฐานา มีอาสวะเป็นเหตุใกล้ นะ มีอาสวะเป็นเหตุใกล้คืออวิชชาหรือโมหะ นะ มีอาสวะเป็นเหตุใกล้ ก็มีวงเล็บไปว่าอวิชชาหรือโมหะเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันครับ อวิชชาหรือโมหะเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกัน แหม กว่าจะได้รู้ลักษณะ สี่ประการของโมหะ ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะฮะ นี่คือเนื้อในของคำว่าโมหะ เนื้อในของคำว่าอวิชชา ดังนั้นผมจึงบอกว่า ถ้าเราเรียนธรรมะกันแบบ รู้ธรรมะสองส่วนนะฮะส่วนนี้เป็น พยัญชนะส่วนนี้เป็นอัฏฐะ เหมือนเราเห็นกล้วยหอมลูกนึง <laughs> ส่วนนี้เป็นเปลือกส่วนนี้เป็นเนื้อกล้วยหอมใช่ไหม แล้วมามองไปที่ทุเรียนอีกแหมน้ำลายไหลเลย ทุเรียนมันก็มีส่วนนี้เป็นเปลือกส่วนนี้เป็นเนื้อทุเรียนถูกต้องไหมครับ ถ้าเราไม่รู้ให้ทุเรียนคว้าใส่ปากเคี้ยวเลยไหวไหมฮะ ไม่ไหวแล้วโดนเปลือกก่อนแล้วไม่ได้โดนเนื้อทุเรียนแล้ว <laughs> เพราะเรารู้ว่าไอ้นี่เป็นส่วนเปลือกห่อหุ้มอยู่ส่วนนี้เป็นเนื้อกินได้เราก็เอาเปลือกออก ไม่ต้องไปกินเปลือกกินเนื้อ ถ้าอย่างนี้เราก็ อันนี้เป็นชื่ออันนี้เป็นตัวธรรมะ เห็นไหม แต่ทุกวันนี้เราเรียนกันแค่เปลือก บาลีไวยากรณ์เรียนเปลือก ลัคนาทิจตุกะเนี่ยเนื้อ ให้เข้าใจกันนะ ลัคนาทิจตุกะเนี่ยเนื้อ บาลีไวยากรณ์ที่เรียกขานเนี่ยเป็นเปลือกฉะนั้นคำว่าอวิชชาก็เป็นเปลือก เนื้อในเป็นไงครับ องค์ประกอบ4ประการ เนื้อมีกี่ชั้นนะ4ชั้นนะเห็นไหม มีตั้ง4ชั้นนะ เนี่ยผมอยากให้เราเรียนธรรมะกันแบบนี้ นะท่านผู้ชมพอจะเข้าใจไหมครับ ผมอยากให้เข้าใจแบบนี้ว่า พยายามนะฮะให้มองเห็นเป็นเปลือกนี่เป็นเนื้อ อันนี้เป็นเปลือกอันนี้เป็นเนื้อ โลภะนั่นเปลือกครับความยินดีติดใจปรารถนาอยากได้เกิดความต้องการอันนั้นเนื้อเลยนะเนื้อเลยนะ เนื้อเลย นี่การจะเรียนธรรมะอย่างเปลือกอย่างเนื้อเนี่ยมันต้องอาศัยปัญญา อาศัยปัญญาอย่างรู้ความเป็นจริงมีไหมครับความรู้สึกต้องการมีความรู้สึกอยากได้มีความต้องการอยากให้สิ่งนั้นมาอยู่กับเรามาเป็นของเรามีไหมลักษณะอย่างนี้ นั่นแหละคือเนื้อ เขาเรียกว่าโลภะเห็นไหมครับ ชื่อเนี่ยมันเป็นเปลือก แต่ถูกห่อหุ้มไว้ด้วยข้างในก็คือเนื้อ นะโมหะ อวิชชาไม่รู้ความเป็นจริง โมหะหรืออวิชชาเป็นเปลือกไม่รู้ความเป็นจริงอะไร1 2 3 4 6 7 8นี่คือเนื้อเลย เนื้อเลยนะ การตัดสินว่าจะเป็นอวิชชาหรือโมหะต้องประกอบไปด้วย4ประการ ถ้าไม่ทำงานครบ4ประการเป็นโมหะเป็นอวิชชาไม่ได้เข้าใจนะฮะ เป็นโมหะเป็นอวิชชาไม่ได้ครับ เป็นโมหะหรือเป็นอวิชชาได้หนึ่งตัวเขาไม่รู้ความเป็นจริงสี่ประการสองตัวเขาจะต้องมีลักษณะครบสี่ประการ ไม่รู้ความจริง8ประการ ตัวเขาต้องมีลักษณะที่จะกำกับอยู่4ประการครับ นี่ครับ ธรรมะพูดเอาเองไม่ได้ เรียนธรรมะพูดเอาเองไม่ได้ พูดต้องมีหลัก หลักเป็นของพระพุทธเจ้า เราจึงต้องเรียนหลัก แล้วก็พูดตามหลักอันนี้แน่นอนเลยครับ ได้ของแท้เลยไม่ใช่ของปลอมเลย นะฮะ ฉะนั้นหลักเนี่ยผมอยากให้เราเกาะให้แน่น เกาะให้แน่น ผมมั่นใจนะครับว่า17คัมภีร์เนี่ยเดี๋ยววันนี้เพิ่งเรียน คัมภีร์อะไรมหาวรรค มหาวรรค มหาวรรคนะฮะ แล้วก็ หลังจาก ที่เราได้เรียนเอาสัก โพธิการเนี่ยนะฮะโพธิกถาเนี่ย เราจะรู้ประวัติ ทั้งธรรมะประวัติของพระพุทธเจ้าประวัติทั้งสาวกเลยนะ และถ้าเราเรียนไปจบทั้งคัมภีร์มหาวรรคเราจะรู้เรื่องอะไรบ้าง โอ้โหนอกจากพุทธประวัติแล้วนะ ยังรู้เรื่องอุโบสถของพระทำไง รู้เรื่อง การเข้าพรรษา ทำไง รู้เรื่องออกพรรษาทำยังไง และยังรู้เรื่องเกี่ยวข้องกับบวชเนี่ยมีอยู่ในนี้นะฮะบวชอยู่ในมหาวรรคเนี่ยอย่างไรบวชได้อย่างไรบวชไม่ได้บวชไปแล้วต้องอาบัติอะไร มีพร้อมนะฮะ นั่นเวลาเมื่อเช้าผมถึงบอกนะพระคุณเจ้านิมนต์อ่านสักหน่อยสิครับ คัมภีร์มหาวรรคปฐมภาคเลยนะ <laughs> ถ้าท่านอ่านเล่มนี้นะฮะเนี่ย อ่านเล่มนี้แล้วก็โอ้นะฮะ ท่านจะรู้แล้วก็เข้าใจทันที สักทีกุญแจมาอยู่กับท่านนะนี่ กุญแจไปอยู่กับเจ้าวาด <laughs> น่าอัศจรรย์นะครับหนังสืออย่างนี้เรานิยมนะฮะสร้างตู้ไว้สวยๆนะฮะ โอ้ตู้สวยมากเลยนะครับ นะแต่เสียอย่างเดียวมันมีลูกกุญแจ นะ <laughs> มันมีลูกกุญแจ หน้าห้องผมก็ตู้สวยมากนะ มีลูกกุญแจแต่ผมไม่ถอดกุญแจออกแล้วครับ เอากุญแจคาเหมือนกันเผื่อใครมีศรัทธาจะคลิกมานั่งอ่านดูได้ เอาเวลาเข้ามา
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธรรมะและศรัทธาของคุณสายพินคุ้มไผ่รับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณสายพินคุ้มไผ่มาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืน วันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอุบาสิกาพรทิพย์เทิดราวีทิพย์รับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีและแก่คุณสายพินคุ้มภัยและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต